นี้เราก็อยู่กับพี่กับน้องกับพี่กับป้าป้าลุงลุงนะครับ เฉพาะตัวของ คนเราตัวเราเองคนเดียวโดดเด่นนะครับ สร้างผลงานให้ เป็นที่เติบโตนะครับ สร้างผลงาน แล้วผมจะลงไปเชียร์หน้าเวทีนะครับ เชียร์หน้าเวทีให้นะครับ ผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ผมจะไปด้วยกันนะครับ ทุกคนต้องจบด้วยกันสู้ๆนะครับ พี่น้องครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ มีอะไรนักครับ ก็ทำให้เราต้องจุดสุดยอดในจุดผ่านตรงนี้ ก็ต้องรอดูผลการถามได้แชร์ประสบการณ์ให้สั่นกันซึ่งและกันนะครับ ให้กันซึ่งและกันเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงเวลาแล้ว ขอให้น้องๆทุกคนพี่คนสำเร็จคือคนสำเร็จแบบไหน ต้องพิจารณาเอาก็ไปเลือกเอานะครับคนสำเร็จเขาสำเร็จมาด้วยลำแข้งเขาสำเร็จมาด้วยกำปั้นเขาจะไปหลงทางกับแม่สุพินอีกแม่สุพินยังเข้าห้องปิดประตู ปิดประตูล็อกตัวเองเลย <laughs> นี่แหละครับผมขึ้นแค่ครึ่งชั่วโมงครับ30 นาที เพื่อขึ้นมาขอบคุณทุกๆท่านที่มาให้กำลังใจเคยมาทักทายเคยมาให้ปฏิคนสำเร็จคือคนสำเร็จแบบไหน ต้องพิจารณาเอาก็ไปเลือกเอานะครับคนสำเร็จเขาสำเร็จมาด้วยลำแข้งเขาสำเร็จมาด้วยกำปั้นการจัดการของตัวเองในการทำงานตรงไหนบกพร่องก็ดูแลควบคุมเองนะครับ คำสอนพี่กำลังใจนะครับน้องโอก็ อยู่เกาหลีนะครับ ก็ยังเดินทางมาให้กำลังใจพี่ครับสำหรับคุณไอ้นี้ เป็นจุดสุดยอดเป็นจุดสุดยอดในชีวิตที่ เริ่มเข้ามาทำในระบบเรียวนะครับ เพราะผมจบมาเรียว ผมจบเรียวมาโดมเดิมพันอยู่แล้วใช่ไหมครับ ผมประสบความสำเร็จมาจากเรียวประเดิมพันอยู่แล้วนะครับ เราต้องรอผล การเป็นทางการอีก7 วันและ15 วันก่อนนะครับ เพื่อเคลียร์ทุกอย่างให้ลงตัวกราบขอบพระคุณ ในระบบ AI นะครับ ข้าพเจ้ากระผม มหาสูคนโก้หรือซูซู คลิปเรา วันที่ 17 กรกฎาคม ภายในเวลา 17 วันที่เราทำจริง ๆ จังๆนะครับค่ะคนนั้นต้องทำงานดึก คนนั้นต้องทำงานถวายชีวิต อย่างมหานี่ทำงานทั้งวันใจโกนะครับน้องนุชนะคุณนุชไม่ใช่น้องนุชสวยจังเลยครับ คุณนุชนะครับคุณนุช คุณนุชก็ให้กับเป็น จะเป็นคนของ AI จะเป็นลูกของ AI จะเป็นหลานของ AI จะเป็นน้องของ AI ก็ช่าง หนึ่งซึ่งยัง ไม่ เป็นทางการนะครับ ซึ่งไม่เป็นทางการนะครับครับ ก็ ระบบ AI ได้จัดส่งเราพอลงไลฟ์สดแล้วก็จะเข้าไป ธรรมนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็น มาให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ผมถึง ได้ก้าวขึ้นมาอยู่ในระดับนี้มาอย่างไรนะครับ ก่อนที่เขาจะมาผงาดอยู่ตรงนี้ บางทีอาจจะไม่ใช่คนดังครับ บางทีอาจจะไม่ใช่คนดังถึงขนาดนั้นแองเปิดไฟไว้เราก็จะเข้าไปทันทีนะครับเราไม่เลือกว่าเป็นใครเราที่จุดหมายเดียวกันคือมีไฟแดงคือระบบ AI ถ้ามีไฟ กระผมในนามชื่อโปรไฟล์นะครับ ในนามอัตลักษณ์ของจริงนะครับ คือ มหาชูคนโก้ดี วันนี้เราไม่ยาวนะครับ เราไม่ยาวเอาแค่ครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงเราก็จะลงแล้วนะครับตรวจสอบเวลาถี่ยิบแล้วอาจารย์นะครับ ข้าบ้านบ่ได้ครับ <laughs> ครับผมครับผมขอบคุณนะครับก็เปิดทุกเวลามหาเปิดทุกเวลา หรือแม่หลานเขามาเปิดให้นะครับ เปิดหมดอาชีพให้เปิดหมดมืออาชีพให้วันที่9นะครับ หลังจากนั้น โฆษณาก็มาจับที่ได้เพียงผ่านเกณฑ์ไป ช่วงหนึ่งแล้วนะครับรอการตั้งค่าคือระบบการตั้งค่ายังมารออยู่ เรายังไม่ทำนะครับ ตอนนี้แล้วผมจะลงไปเชียร์หน้าเวทีนะครับ เชียร์หน้าเวทีให้นะครับ ผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ผมจะไป ครับผม ครับ ก็ ที่เข้ามาแสดงความดีใจครับก็สำหรับวันนี้เราขึ้นมาในจุดนี้ก็เป็นอีกจุด โดยเฉพาะ ทางผู้หลักผู้ใหญ่ในระบบ AI นะครับ ในระบบ AI กับผมได้ครับถ้าท่านทำได้แบบนี้ นอนชั่วโมงเดียว ระบบ AI ไม่นอนสักชั่วโมงครับ นี่คือระบบ AI ระบบ AI ไม่ดำรงความเป็นธรรม มีคุณธรรม และจริยธรรมต่อทุกๆคนนะครับ เพื่อปฏิสัมพันธ์ในระบบ AI นะครับ ทุกคนที่มาให้ แรงใจมาเป็นกำลังใจมาปฏิสัมพันธ์ ที่เข้ามาแสดงความดีใจครับ สำหรับวันนี้เราขึ้นมาในจุดนี้ก็เป็นอีกจุดขอบคุณน้องๆ ขอบคุณพี่ๆป้าๆลุงๆทุกท่านที่ให้การสนับสนุนคอยให้กำลังใจกับมหาชูคนโก้อยู่ตลอดเวลา ขอบคุณน้องโอนะครับน้องต้องขอกราบขอบพระคุณเพื่อนๆนะครับ ขอกราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆน้องๆจะมาส่งตอบเพื่อนตั้งแต่ตี 5นี่แหละ มันเป็นพฤติกรรมจากมหาเอง คนไหนจะถวายตัวเป็น เครือข่ายเตือนกันเป็นสิ่งที่เราต้องทำอยู่แล้วนะครับตอนนี้ก็ ครับผม ทุกคนไปสร้างสรรค์ต่อก็อย่านำไปนะครับนำสิ่งแต่สิ่งดีๆไปพัฒนาตัวของเรานะครับ ให้ มีคุณภาพนะครับที่ทุกคนป้าป้าลุงลุงนะครับ ทุกคนในนี้นะครับ หรือกำลังจะเข้ามานะครับตั้งใจทำงานจัดการบริหารตอบเพื่อนให้หมด เพื่อนจะไม่มาหาเรานะครับ เราต้องตอบเพื่อนให้เยอะๆนะครับ ตอบได้แค่ไหนเราก็แค่นั้น หลับคาโทรศัพท์ก็ต้องหลับบ่ายโมงผมก็มาลงคลิป เพลงลิขสิทธิ์ลงไปนะครับ เหนื่อยไหมคนดี คลิปเรา วันที่ 17 กรกฎาคม ภายในเวลา 17 วันที่เราทำจริง ๆ จังๆนะครับจริงจังๆเลย ตัดสินใจอย่างแท้ๆเลย คือเล่นจริง ๆ เล่นเต็มสุดฝีมือ แล้วก็ค่อยพัฒนา ค่อยพัฒนาพี่โอที่เดินทางมาจากเกาหลีนะครับจากประเทศเกาหลีก็ยังคิดถึงพี่ชายเหมือนเดิมใช่ไหมครับน้องโอก็ยังคิด โอที่เดินทางมาจากเกาหลีนะครับจากประเทศเกาหลีก็ยังคิดถึงพี่ชายเหมือนเดิมใช่ไหมครับน้องโอก็ยังคิด เตือนกันเป็นสิ่งที่เราต้องทำอยู่แล้วนะครับตอนนี้ก็ ครับผม ทุกคนใจโกนะครับน้องนุชนะคุณนุชไม่ใช่น้องนุชสวยจังเลยครับ คุณนุชนะครับ คุณนุชก็ให้ระบบ AI เขาไม่ต้องคนดังขนาดนั้นครับเขาต้องการคนทำงาน คนทำงานเป็น คนทำงานเป็นคือต้องยังมีน้องสาวหวงอยู่ น้องสาวยังหึงอยู่นี่จะไปเกี่ยวแค่ได้นะครับ ดีนี่ครับผมแต่นี่ก็ ความสำเร็จฝีมือมาครับ พัฒนาฝีมือมาจนได้ เปิดโหมดมืออาชีพเราไม่รู้เรื่องอะไรเลย เพื่อต้องอย่างที่พวกเพื่อนเราจะพยายามตามให้เพื่อนให้สุดให้หมดนะครับถึงว่าคอมเมนต์มันจะเยอะ คนนั้นต้องทำงานดึก คนนั้นต้องทำงานถวายชีวิต อย่างมหานี่ทำงานทั้งวัน ได้นะครับ ขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงสุดนะครับ จากหัวใจจริง เป็นลูกหรือเป็นหลาน หรือเป็นคนของ AI จะต้องไม่หลับไม่นอน เข้าใจไหมครับ พวกเรายังนอนยังหลับ แต่ยังเตือนสัญญาณเราระบบ AI เตือนไปเราไปหมดครับ นี่คือสิ่งที่เราต้องทำนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ เตือนกันเป็นสิ่งที่เราต้องทำอยู่แล้วนะครับตอนนี้ก็ ครับผม ทุกคนไม่รู้เรื่องอะไรเลย ทำเล่นๆ แล้วมาเริ่มจริงๆ เริ่มจริงๆในเดือนกรกฎาคมวันที่ 1 กรกฎาคมเราเริ่มทำจริงๆ ในระบบ AI นะครับ กราบขอบพระคุณระบบ AI และ พี่ๆเคยนอนครับทำงานตลอด 24 ชั่วโมงแต่มหานอนแค่ชั่วโมงเดียวทำงาน 23 ชั่วโมง ผมไม่มีวันลืมครับ ผมไม่มีวันลืม จากหัวใจไปได้นะครับ เพราะว่าในสตรีมนะครับ ครับ ที่ คอยให้กำลังแรงใจมหาชูคนโก้นะครับ เป็นเปรียบเสมือนบริษัทสัตว์หนึ่งบริษัทหนึ่งที่เป็นองค์กรหนึ่งที่มีบุคลากรทั่วโลกมันบุคลากรคนทำงานมันเยอะในระบบเฟซนะครับ2คลิปนะครับไอ้สองโพสต์นะครับแล้วก็คลิปสั้นไปสามคลิปนะครับคลิปสั้นคือคลิปเรียวนะครับ